วันนี้จะขอรีวิวกล้องตำรวจนะคะสำหรับใช้ เจ้าหน้าที่ใช้ปฏิบัติงานนะคะ รุ่นนี้ก็แบตเตอรี่นะคะ ถ้าชาร์จเต็มจะใช้งานได้ต่อเนื่อง 15 ชั่วโมงนะคะ รองรับ Memory Card ได้สูงถึง 128 จิกนะคะ ถ้าคุณลูกค้าใส่ Memory Card 32 จิกจะบันทึกได้ข้อมูลจัดเก็บข้อมูลได้ 5 ชั่วโมง 45 นาทีนะคะ การใช้งานนะคะ ตัวนี้เป็นเลนส์กล้องนะคะ อันนี้เป็นอินฟราเรดช่วยเพิ่มแสงปรับแสงนะคะ เวลาใช้งานนะคะ ลูกค้า ตรงนี้จะเป็นช่องสำหรับใส่ SD card นะคะ เวลาใส่ SD card ก็แกะตรงนี้ แกะตรงนี้มานะคะ ด้านข้าง นะคะ ตรงนี้คำว่า USB อันนี้ก็คือสำหรับเสียบสายชาร์จเครื่องนะคะ อยู่ด้านข้าง สายชาร์จจะมีให้ลูกค้านะคะ เวลาใช้งานนะคะ อันดับแรกก็เปิดเครื่องค่ะ จะอยู่ ด้านซ้ายของหน้าจอนะคะ เปิดเครื่องค่ะ กดแช่นะคะ สักครั้งหนึ่ง จะขึ้นมานะคะ เวลากดแช่แล้ว ถ้าใส่ SD card เข้าไปแล้ว ลูกค้ากดให้เครื่องบันทึกก็กดตรงปุ่มนี้ค่ะ 1 ครั้ง เป็นการบันทึกวิดีโอนะคะ ถ้าหยุดใช้งานก็กดที่ รูปวิดีโอ 1 ครั้ง แล้วก็ ปิดเครื่องค่ะ กดแช่ ตรงนี้นะคะ ปิดเครื่องกดแช่เลยค่ะ เดี๋ยวหน้าจอมันก็จะดับ นะคะ เวลาที่ลูกค้าใช้งานนะคะ แล้วเกิดหน่วยความจำเต็มหรือ Memory Card เต็มนะคะ ให้ลูกค้าเปิดเครื่องค่ะ ปุ่มเปิดเครื่องด้านนี้นะคะ ซ้ายมือของหน้าจอ กดแช่ค่ะ มันจะขึ้นคำว่า Welcome นะคะ ถ้าหน่วยความจำเต็มให้ลูกค้า กด Format Card เข้าไปคำว่าโอเคค่ะ 1 ครั้ง กดโอเคนะคะ 1 ครั้ง มันจะขึ้นมาแล้วลูกค้าก็เลื่อนไปหาปุ่มด้านข้างนะคะ เลื่อนลงมานะคะ ไปหาคำว่า format นะคะ เราสามารถ format card ได้โดยที่ตรงหน้าจอได้เลยนะคะ เมื่อคุณลูกค้า จัดเก็บข้อมูลใน COMPUTER หรือในโน้ตบุ๊กเรียบร้อยแล้วลูกค้าก็เลื่อน format card ตรงคำว่า format นะคะ เจอคำว่า format แล้วลูกค้ากดคำว่าโอเค 1 ครั้ง แล้วเราก็เลื่อนลูกศรลงมานะคะ ให้คำว่าโอเค แล้วก็กดโอเคอีก 1 ครั้งนะคะ พอ format เสร็จเรียบร้อยแล้ว ลูกค้าก็กดตรงนี้ค่ะ ด้านบนนี้มันจะหลุดหน้าจอให้ไปสู่หน้าจอหลักของเรานะคะ เนี่ยค่ะ กดตรงนี้อีกครั้งหนึ่งให้มันหลุดหน้าจอ เนี่ยค่ะ สู่เดสก์ท็อปหลักแล้ว การ format เสร็จสิ้นแล้วค่ะ
ขบวน 025 นะครับ คันที่ 3 กรุงเทพอภิวัฒน์หนองคายเดี๋ยวเข้าไปด้านในกัน คันที่ 3 อุ้ยของหนองคายเขาปูไว้เลยเพราะว่ามัน สองทุ่มครึ่ง แล้ว อ๋อมันจะต่างกับ ทาง ภาคเหนือเพราะว่าทางภาคเหนือเขาวิ่ง6 โมงเย็นใช่ไหมเขาก็ยังไม่ปู แต่ของภาค อีสานเขาปูเลยเพราะมันวิ่ง สองทุ่ม 25ก็คือมาถึงปุ๊บก็นอนได้เลย เราเท่าไหร่นะ 30 กว่า 32เข้าไปทางนี้ เข้าทางนี้เลย ตอนนี้มาถึงที่พักของเราแล้วที่พักมันก็จะเขาจะปูมันจะต่างจากภาคเหนือเนาะเพราะภาคเหนือมันจะวิ่งประมาณ6 โมงใช่ไหมเขาก็ยังไม่ปูก็นั่งก็ประมาณทุ่มหนึ่งอ่ะเขาถึงจะมาปูให้แต่ว่าที่เนี้ยคือมันเริ่มวิ่งตอน สองทุ่ม 25เนี่ยแล้วก็จะไม่ได้นั่งแบบชิลๆแล้วก็คือขึ้นมาปุ๊บนอนได้เลย เหมือนเดิมนะทุกคนที่ใส่ ของ นะ อันนี้ก็ของเล่นก็จะมีที่เปิดไฟเดี๋ยวเราให้ดูตอนนี้ เนี่ยอันนี้คือสามารถที่จะเสียบปลั๊กไฟ นี่ก็คือเปิดไฟ เปิดไฟ ของเราเอง ส่วนอันนี้ก็ พวกรองน้ำ เขาจะให้น้ำมาขวดหนึ่งเนาะ เนี่ยรถไฟไทย ให้น้ำมาขวดหนึ่ง แล้วก็หมอนผ้าห่ม คือรถไฟไทยอ่ะมันจะ